ไม่ไม่หนีได้ไงมันไม่มีลีลาไม่มีอะไรไม่มีคำพูดเชื่อเฉือนไม่มีอะไรเลย ผมก็ก็หกกิจจะเป่าจังบุรีนั่นอะไรอยู่
เราไม่ใช่ขุนน่ะมันจะไล่ยังไงอ่ะ
ยุ่งอะไรอ่ะ
เอ้ยนั่นน่ะนั่นน่ะ
มันยุ่งอะไรล่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเว้ยเฮ้ย
เออมันยุ่งอะไรอ่ะจะมายุ่งอะไร
เออ ไม่ไหวว่าอนุสาวรีย์มีแต่นักเลงเลยเว้ยเดี๋ยวนี้เราเยอะเยอะเอง
ไม่ได้หรอกกระชากคอเสื้ออย่างเดียวอ่ะไม่
มันยุ่งอะไรอ่ะเออ
ไม่ไหวอ่ะ
กูไม่เข้าหู
ยุ่งอะไร
กระชากคอเสื้ออย่างเดียวอ่ะ
ยุ่งอะไร
เออ
เดิม
เดิม
เดิมเสียเวลา
เสียเวลา
เรียกมานี่มานี่ก็ยังจิ้มไม่ได้
เฮียหนังเดินผิดแล้ว
เร็วๆ เป็นซ้ายแกเอาโถเอ้ย
ทีมก็ไปไม่ได้ไม่ได้ไหม
หกร้อยห้า
อะไรหกร้อยห้าอะไรวะ
อะไรก็ไม่รู้
หกร้อยหก
อะไรวะข้างนู้นหกร้อย
ทำไมไม่ขึ้นไปด้านนี้ไปแทงไปด้านนู้นอยู่ เม็ดเม็ดเม็ดซ้ายอะไรกัน
หกร้อยเจ็ด
เม็ดซ้ายที่มันง่ายจะตายไหม
หมุนไปไหน
ไม่รู้ไม่บอก
โคนโคนขาดอ่ะ
เออ อะไรเล่นอะไรกันไม่รู้ว่าอยู่บนทิมต่อยเล่นเม็ดซ้ายนี่มันนี่ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวกับผมนี่เนี่ยนะ
เออเสียเชิงเลย
โคนอะไรขาดไม่เข้าใจโคนอะไรขาด
เออ
เออ
ร้อยเก้า
เอาลูกนี้แม่งแก้เว้ย
เข้ามาแล้ว
แก้แก้ดีด้วยบอกให้
มากินสิ
หมากินอะไรล่ะหมาเขายืนขวางหน้าบ้านอยู่
ผมมาจะไปจับเบี้ยตัวนั้นมาอยู่
ตายจนได้
บอกแล้วฝั่งนู้นไม่ยอมที่ไหน
ร้อยเก้า
ผมไม่ยอม
จบแล้วแต่มันก็หกร้อยกว่าแล้ว
หกร้อยกูไม่ได้ยินเสียง
เขาไม่ยอมหรอกบอกแล้ว
ตั้งแต่หกสิบสี่นี่หกร้อยกว่า
ผมก็เนี่ยบอกเฮียตีผม
ไม่มีเสียงไง
ผมอ่านโค้ดถูกหมดเลย
มึงนับในใจกูไม่ได้ยิน
ตอนนี้เขาตอนนี้เขาหัวเขาหัวเราะเลยอยู่ว่า
ก็เขา เขา เขาเขาอยากฟังเสียงเฮียตีเฮียตีก็ไม่นับให้เขาฟัง
ขอเสียงก็ไม่ให้ จะพันก็ไม่สนถ้านับในใจอ่ะถูกต้องเปล่า
แล้วก็เอาเรือเรือมารักษาเบี้ยนี้ไปเออ
เรือไปรักษาทำไมม้าก็มี โธ่
เออดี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 
เสียเวลา
เออ
เนี่ยกินเข้าไปเด็ก
ทำไม
อ๋อ ทำไมอ่ะ
เอากินไม่ได้หรือไงอ่ะ
ทำไมกินไม่ได้เหรอ
เออ
หน้าบ้านเรานี่ไง กินเข้าไปดิ
แหกเข้าไปดิ
เออแหกเข้าไป
มาขึ้นไปก่อนได้ไหม
มัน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 ม้าเหมืออะไรล่ะนี่เลย ม้าเหมืออะไรล่ะ
กินสองเลยเหรอ
สองเลย สองสี่แปด
สองเลยเหรอ
เออสองสี่แปด
สองเลยเหรอ
แล้วเรา บ้าเลือดแล้ว
โอ้ โอ้
บ้าเลือดแล้ว บ้าคลั่งแล้ว บ้าคลั่งแล้ว เดือดแล้วเลือดเดือด เลือดเดือดแล้ว
เดือดแล้ว
เดือดแล้ว
อ่าวแล้วโคนในแปมมันปลิวไปไหนวะนะ
เอาก็โดนเขาพุทธมัน
Chụp chị taoไม่เขียว
โดนเขาพุทธ
เอาเร็วๆ กินก็ไม่ได้เบี้ยนั้นน่ะ
กินไปไหน
นอนน่ะ
กินแล้วเป็นยังไงต่อ
เอากินทำไมเบี้ยคู่ทำไมเบี้ยตรงกลางน่ากลัวจะตายไปเบี้ยคู่นั่นน่ะ เออ เออแค่นั้นเลย
ไม่ต้องสอน
เอาแทงเข้าไป มาขวาดิ
ไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน
เออแค่นั้นเลย
ไม่ต้องสอนไม่ต้องมาสอน
เออ ให้รู้จักมั่งดิอย่างนี้เนี่ย
ไม่ต้องมาสอน
ไม่ต้องมา
เออ
เออ
สอน
ไม่บอกข้างนู้น
เล่นให้รู้มั่งดิ
บอกบอกข้างนู้นนะไม่ต้องมาสอน
เม็ดกินไปดิ
ต้องมาสอน
เออกินเรือ
กินอะไรกินอะไรเม็ดเออ
หมดเลยนะ
อะไร
เขากินม้าเราไปแล้วก็กินม้าเขาคืนเลย
เขากินก็กินไปสิเร็ว
ฮะ ม้าคืนเลยนะนะ
ก็แล้วแต่ชอบชอบอะไรปะล่ะ ถ้าชอบ
ชอบ
เออก็แล้วแต่ชอบ
ชอบชอบก็
ๆเออ
ชอบอะไรก็กินไปนะ
เห็นไหมเขาบอกให้กินอะไรก็กินไปแต่ชอบจะอยู่
ก็เหมือนแข่งกับทุกเรา
เอาเร็วๆดิ
กินอะไรอ่ะ
ไม่รู้มึงชอบอะไรมึงก็กินไปดิ
ชอบอะไรก็กินไปดิเออแม้กินเรือก็ได้ไป
ไม่กินเรือ
แม้กินเรือก็เรือก็เรือก็มากิน
กินเรือแล้วไปไหนต่อ
เรือก็มากินม้าต่ออีกหัวตายหาเลย
กินม้าเลยเรือเรามีเรือเราผูกได้บ้าเออ
อ่าไปเร็วๆดิ
เออ
เออมันเยอะอย่างนี้สิเออ
แค่เนี้ยมันก็ ขอเวลาคิดนิดนึงเ
เอ
เออ
ออ
อมันต้องอย่างนี้สิ
คิดนิดนึง
เออร้ายกาจมาก
ก็ยังไม่มีอะไร
แล้วไงต่อ
กินโคนเข้าไปมาไป มาไปจับเรือ ก็ไปมาไปจับเรือไปกินเบี้ยตรงโน้นได้เว้ย
กินไหม กินด้วยนะ
เออ
โอ้ไปก่อนด้วย
มั่วก่อนเว้ย
ไว้น้ำต่อยก่อนด้วย
เออ
คิดอะไรไม่ออก
อ๋อแม่หัวหมงด้วย หัวหมงเลย
ละ มีเรือสองลำนี่ขยันละลายตัวหมากจริงๆ
หัวหมงเข้าไป
เฮ้ยทำไมไปอย่างนั้นนะ
อ้าว
อย่างนี้เหรอ ที่ตาไหนเมื่อกี้ตานี่เหรอนี่เหรอเมื่อกี้ตานี่
กันนี่เอาเรือมาผูกนี่ไง
เออก็เรือมาผูก เฮ้ย ไอ้แปมมันไม่ได้โกงเป็นนิสัยนะ
เอาบัง
อ้าวบางมาเนี่ย
เอาบังบัง
ออกมาไปก่อนสิ
ออกไป
นี่ ออกมาไปก็จะได้กับเบี้ยตัวนั้นอีกตัวหนึ่ง
นี่ตัวนี้สิ
อืมเขาจะลุกคาดอยู่เออ
เออไม่รู้อะไรเลย
อ้าวโดนซวบเลยทีนี้
นี่ไง
อัสลามอะไรกูเลยทีเนี้ย
อะไรอะไรกลุ่มนี่ไง อัสลามอะไรกลุ่มกลุ่ม
ว้าวมันเล่นสองว่ะ
สองมาอะไรเขากินเบี้ยนี่ก่อนไง เออ นั่น
ไล่นี่ครับ
ไม่มีกินสองเลย
ต้องสองม้าตีลุกเนี่ย เขากล้า สองม้าตีลุกเขาก็กินเลย ม้าสองตัวเลยสองหลัง ที่เล่นแต้ม แต้ม
ไล่เรือ
ก็ไล่เรือไปก่อนกินก็ต้องม้าตีลุกเองแล้วก็ตัดไปเด็ด
ซวบ
นี่ก็ตัด แค่
เอาเว้ย
แต่ทุกวันนี้ขึ้นสี่จุดห้าไม่ยาก
ตักมา
ย้าย
เบี้ยเว้ย
แล้วก็เบี้ยถอน
โอ้ยเบี้ยเป็นดีกว่า ไอ้เบี้ยตัวนั้นแม่งสำคัญ
เก่งเก่งม้าเปล่า เก่งม้าเปล่า
ผมก็จะทำ
เก่งม้าเปล่า
อะไรมาโชว์
โอ้แม่งฉลาดจับเบี้ยตัวนี้
ทีนี้มันจะเป็นอยู่แล้วหัวหน้าใช่ไหม
ตัวนี้แม่ง
ก็ไม่ให้ไป
มันจะไปล่อตรงโน้นอีกว่า
ลงมาข้างหลัง
ปล่อยเลย
ลงมานี่ดิ
เขาล่อเราให้ไปอยู่แล้วตรงนู้นน่ะ
เขาก็มาตอนนี้สิเขาก็มาไล่ทำไมไม่ลงมาตรงนี้เนี่ย
เขาล่อเราให้ไปอยู่แล้ว คุณคุณบอกทางเขาดิเขาเอาไปละ
กินเหรอ
นี่แหละเขาจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นเอง
ที่มาลงตอนนี้กันไว้ก่อน
แม่งกันไว้
กันไม่ได้เพราะมันไหลยาวเลยโถนี่กันอย่างนี้
หรือมันกันถูก
กัน
กันเข้า
ทำไมเขาปล่อยให้กินเหรอ
ลุกหงาย
ฮะ
ลุกหงาย
อ๋อ แล้วก็มีแผนร้ายเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
อ่าลูกงาน
ของฟรีมันก็ไม่มีอยู่แล้วไง
เออใช้ได้ดิ
หมากรุกก็มันมีของฟรีกันก็ง่ายไปหน่อยนึง
ลายเลย ลายเลย เขาเดินยึกยักไปตาหนึ่งได้ไหมเออ
แม่งเดินฉลาด
เราก็เดินยึกยักไปตาหนึ่งแค่นั้นจบแค่นั้น
แม่งเดินฉลาดเดินรอเชิงลุกไว้
เขาจะออกมาลุกผ้าตามนี้
อืม
มีแต้มลุกผ้าตามนี้เขาจะส่งผ้าตามนี้ แต้มเราต้อง ออกมาก็ฉากออกไปนั้น แต้มก็ไล่ไล่ลุกให้เราขึ้นมาตีลุกผ้าสามสามช่วงตรงนั้นก่อน ก็จะทำหรือเปล่าแค่นั้นเอง แล้วก็ยืนนิ่งไปอยู่นั่นก่อน
หมากรุก
อะไรครับเพื่อ ลุกอะไรครับเพื่อ
เสียสลับมาไปด้านโน้น ก็สลับมาไปด้าน
หลบเรือไม่บังเว้ย แต่ยังก็แพ้เลยเลยวะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อไล่เรือเว้ย
เขามีนี้อยู่
ร้อยนี่วะ
มีแต้มตีลูกต่อกลับสามช็อต
ร้อยนี่วะ
แต้มนี้มีแต้มลูกกลับสามช็อต
ได้เสีย
แหมมันมีขายาว
ได้เสีย ลุกเข้าไป
ลูกก็หลบ
ปากโคน
เฮ้ยทำไมเขาให้เขากินด้านโน้น ทำไมเขากินเบี้ยด้านโน้น
ไม่เอา
เฮ้ยปากโคนก็ตีลุกเฮ้ยมันกินลุกเว้ย
ตีลูกก็ติดเข้าไปซิ นะ กินลูกก็ติดเข้าไปซิ
เฮ้ย ติดมันผูกอยู
ต้องเบี้ยฟรีนั่นเนี่ย
่ ติดมันผูกอยู่
ใช่เบี้ยมันฟรีแต่มันลูกพลาด
อ๋อ
ไอ้แต้มหลอกก็ไม่ต้องมาหลอกก็หลอกแต้มเขา
หลายดี อ๋อ หลอกดีว่ะทำไมเราก็ไม่เบี้ยฟรีดีว่ะเออ
นะ
โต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 
ผู้ร้ายเหมือนกันนะเนี่ยยังจะมาเล่นแต้มหลอกเด็กๆกันอีกตายนะ
คนร้ายนะอยู่ ไอเราสายทำให้กินทำไมไม่ไม่กินสักทีวะ
ดีช็อตนี้กินไม่ได้ตีลูกนี่ขึ้นไปตีตรงนี้นะคูณขึ้นไป
ลายเว้ย
แต้มมีสองช็อตไอ้ช็อตนี้มันเป็นช็อต
เนี่ย เออเราสายเขากินทำไมก็ไม่กินวะ
ช็อตนี้มันเป็นแค่ช็อตหลอกช็อตจริงๆคือช็อตนี้
เออ
แต้มเหมือนกับช็อตจริงๆคือช็อตนี้เอาปูนขึ้นไปก็ตีลูกนี่
แหม
ลาย
แต้มเขา เขาเชิญเขาไม่ได้หรอกเขาเดินอย่างนี้ แต้มคนนี้ก็กินเบี้ยเข้าไปแล้วปล่อยเขากินเข้าไปถ้าแค่มันไม่มีอะไรมาก ถ้าอยากกินก็กินเข้าไป กินแล้วก็ม้าติดเข้าไปติดเข้าไปอีก
เฮ้ยน่ากลัว
ติดกินไปก็ติดเท่านั้นเอง กินไปแล้วก็ติดเท่านั้นเองไม่ได้ยากอะไร
ฮัลโหล
แต่
ครับ
แล้วก็ทำมา จะกินอะไรกินผมกินลูกต่อแดกไม้อีก
ครับใช่เอ่ย
อ่า
อ๋อพี่นกครับครับ จะเป็นใช่ไหมอ๋อนั่งรู้นั่งรู้
ทำอะไร
ครับครับ เข้าใจเข้าใจนะเข้าใจ แต่พี่นกรอน้องก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่นกแล้ววันนั้นติดต่อพี่นกไม่ได้เลย
จะให้เราหลอกให้เราทิ้งปูนกินลุกกินลุก
วันที่ติดติดเสียไง
มาพวกนี้เราก็ต้อง
ก็เลยแบบไม่เป็นไรรอรอรอนังครับ
เนี่ยกินเรือฟรีไปกับกับ
เอ้าเหรอ
โคนสามตัวนั่นเขากินอะไรเราไม่ได้หรอกแล้วก็ตีลูกพาดเลย
เป็นไร
นี่ก็ตีไปลูกพาดไป
ได้ได้นี่เบอร์เจนกเหรอ
หมากมันสามคนมาให้ก็ตีลูกป้าตา
ไม่เบอร์เจนกเหรอ อ่าโอเคเดี๋ยวนังเมม
โอเคแพ้
เฮ้ย
เดี๋ยวนังเมมไว้
เล่นไปเล่นมาเนี่ยเป็นอย่างงี้วะ โอ้
เข้าใจเข้าใจ
อัสสลามุอะลัยกุมแล้วทีเนี้ย ผมต้องไปอมยิ้มนะ
ไม่มีอัน
เนี่ยเป็นที่ก็แค่นั้น
เออ
ยอมเปล่า
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ยอมยังไงมันเหม่อ
เหมืออะไร
มันโคนแล้วมันลอยไง
มันเหม่อ
เหมืออะไร
ได้สิทำไมจะไม่ได้ได้
สองตัวแล้วก็ปีกออก
โคนแล้วไปไม่ได้ไง
เหมืออะไรวะ
เออดิพี่
เรียกเรียกทำไม
ก่อนเหนียว
ฉีกฉีก อะฉีก
จริงเหรอ เหรอ รอน้องหน่อยรอน้องหน่อย นะรอน้องหน่อย
โธ่เรามีวิชา
แหมมันลายเว้ยเฮ้ย
โอ้โธ่แม่มักลุกไม่ได้เดินคนเดียว
เออเข้าใจเข้าใจ
ปั๊บ
เข้าใจ โอเค ไม่ยากไม่ยาก
เออ
กินได้ป่ะ
กินได้เลย
ไม่รู้กินได้ไม่ได้ไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ด้านโน้นอ่ะด้านนี้
โอเคโอเค
เขาหงายไม่ได้ที่รู้ๆเขาหงายไม่ได้เอางี้ดีกว่า
เหรอ
เออ
ไม่ไม่นะไม่ไม่นะ
ที่รู้ๆเขาเขาเขาหงายไม่ได้อะ
ครับครับ เดี๋ยวนักโทรมา รอน้องหน่อยรอน้องหน่อย
ที่รู้ๆเขาเขาหงายไม่ได้อะ
ได้ได้
เรื่องเรื่องดิ้นรนเนี่ยขอให้บอก
ไม่เออมันสู้มัน
จ้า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 
มันเด็กคนสู้ชีวิตมาตั้งแต่เล็กไงมันก็เลยรู้ความลำบากความลำบากมันเป็นยังไงเออเข้าใจไหม
อันนี้ไป
อ๋อ
หัวหน้า
หัวหน้าดูดิเนี่ยคนสู้ชีวิตเขาต้องอย่างนี้
อ๋อ
พวกเก็บขวดเก็บกระป๋องหรือเปล่าวะ
ไม่รู้
อ่ะจบแผ่นแรกกันไปแล้วอย่าลืม กดแชร์ไลค์ subscribe ด้วยเออไปต่อแผ่นสองเลยเสลดเต็มคอเลยไปแผ่นสอง
แล้วไม่รู้สึกเบื่อมั้งเหรอ
เออ ไม่เบื่อหรอกมันสู้ชีวิตมันสนุกดีเออ
อ๋ออ๋อมีขันติอะไรเงี้ยนะ
ขันติ
ขันแตกกันเองโธ่
ขันติ
อ้าวแล้วจบยังอ่ะกระดานนั่นน่ะ
จบจบไปแล้วมั้งน่ะ
จบไปแล้ว
พูดอะไรกันเลย
แหมน่าภูมิใจจังเอ้ยเด็กคนนี้
แทงกันดิเนี่ย
ทางไหน
เนี่ยเบี้ยขวาเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เออ
ทำไมต้องสอนด้วย
ไม่ได้สอนกินก็ไปเร็ว
ทำไมต้องมาสอน
เออเอาแทงก็ไม่ดิ
โอ้ตาย
อ้าว โอ้โอ้นี่คืออะไร
โอ้สู้อะ
โอ้โอ้นี่คืออะไร โอ้ โอ้
เออ
ไม่ได้ดังใจ
อ่าแยะไม่
เนี่ยไปเดินไปทิ่มตัวนั้นปะโถเอ้ย
เอาอย่า
เซ็งว่ะ
เต็งยังไง
ไปทิ่มตัวนั้นโถเอ้ย
นี่ก็ชนะแล้ว
โอ้ตายแล้ว แต้มดีๆมันมันมีอีกไหมแต้มดีๆมันมีมะมันมันมีอีกไหม
มันมีบ้างไหม
เออ มันมีอีกไหมวันเนี้ย โอ้โห
โอ้โหนี่คืออะไร
เออแอบดีเหมือนกันนะ
เออ ไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย เออ
เราต้องมองให้ลึกซึ้งดิ
มองให้ลึกซึ้งดิ
อ๋อมันต้องลึกซึ้งใช่ไหม อ๋อเข้าใจแล้ว
ซื้อเขาไว้คนนึงข้าวเหนียว
ไม่เกี่ยวคนละกระดาน อ๋อหัวหน้าบอกนี่คนละกระดานพูดไม่ได้นะ
เอาคนขึ้นไป
นี่เหรอ
เออเร็วๆเดี๋ยวลืม
แล้วแล้วแล้วยังไงต่อ
เดี๋ยวไม่ติดยากอะไรแล้วให้รอให้เขาเดินก่อนสิ
อ๋อ
เออ
ให้เขาเดินด้วยอย่าไปเดินคนเดียว
ไม่แล้วไงต่อเนี่ย
ขุนขึ้นไปดิ
มา
ขุนขึ้นไปดิ
ไปไหน
ไปไหนก็ได้ที่เราโตแล้ว
ไปที่ชอบที่ชอบอ่ะ
โตแล้วไปไหนก็ไปได้ เออ
ไม่รู้กินทำไมไม่รู้นะ เออ ทำไมไม่รู้
หลังเดิมอีกแล้ว
ให้เขาม้ามากินด้วย เออได้แอบหลอยขึ้นไปหลอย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 ขึ้นไป ให้เขาม้ามากินนะ เราจะได้หลอยหลอยหลอย เอ้าสบายเลยดีวะอย่างเงี้ยอยู่มงแพแล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยอยู่มงแพเว้ยเฮ้ย สบายแล้วเว้ย เนี่ย ตานี้เราก็ไม่ต้องดิ้นรนเหมือนตาเมื่อกี้ละ
แต้มใคร
จะถามหาแต้มไข่
เรือมากดเม็ดดิ
เนี่ยเหรอ
เออ
เพื่ออะไร
ให้เขาเก่งมั่งสิเออ
ไม่ใช่ถามว่าเพื่ออะไร
เออ
เนี่ยเห็นไหมเขาก็ต้องมาผูก
เอาแล้วไปยังไงต่อ ฮะ
เอาแก เอ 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 ไอ เวอร์ชันนี้คิดช้าหน่อยนะใจเย็น
เดี๋ยวก่อนสิใจเย็นดิ
แล้วไปไปไงต่อหัวหน้า
ตอนนี้สิมามันลงมานี่
นี่เหรอ
เออ เร็วเดี๋ยวลืม
เดี๋ยวไปไหนต่อจะถามก่อน
ลงก็มานี่นี่ไง
ถามก่อนเอออะ
เออ
ไม่ไปดื้อ
ดื้อ
ดื้อดื้อ
ดื้อไปตีเลยดินี่ลงมาตานี้ก็ขึ้นไปจับเบี้ยตัวโน้นเห็นไหมเนี่ย
เออ
ทำไมไม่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 อยู่
เออใช่เว้ยจับเบี้ยตัวนี้เนาะสองตัวฮะ
หัวหน้า
เออ
เอ้ยเอาใหม่เว้ยเดี๋ยวกลับไม่เป็นไรกลับลำได้
ก็สนยิบหายเลย
เดี๋ยวกลับเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาได้เย็นๆเดี๋ยวไปยูเทิร์นมา
เดี๋ยวกลับได้ไม่เป็นไร
เนี่ย
เออเดี๋ยวไป
ก่อน
เถียงก็เถียงอ่ะ
ไปยูเทิร์นก่อนดิโถ
เราเราไปเถียง
โอ้เมื่อกี้
เอ ไอ ไง
ชนะเลยอ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ แต้มดีก็ไม่บอกโถ่
บอกแล้วบอกให้มานี้ก่อนแล้วก็
ไปได้มาจากไหนอ่ะ
โอ้
ถามจริงๆไปได้มาจากไหน เป็นคนสู้ชีวิตเปล่า ได้ ได้มาจากไหน
เอาเร็ว
เออเดี๋ยวเออใช้ได้เว้ยแต้มนี้ดีเว้ยเฮ้ย
โอ้ย ชิบหายไปวนรังสิตมาเลย
ๆเร็ว
เอาอย่างนี้เรากินดินะหัวหน้ากินเลย
กินไปเลยเร็วๆเออ เอาขึ้นไปเร็วๆเร็วๆตัวหนึ่งแล้ว
ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้วทีเนี้ยเอาเว้ย
เออแค่นั้นก็ชนะแล้วเออ
ได้ตัวแล้วเว้ยเฮ้ย
แหมอุตส่าห์ไปวนรังสิตมา
เปิดไปวนรังสิตมาเขาวลีได้เว้ยเฮ้ย เออเว้ยเฮ้ย
เนี่ยอุตส่าห์รออยู่นั่นจะกลับยังไม่ยังไม่ไม่กลับยังทีเนี่ยมารอดูแต้มนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ
เออแต้มนี้ดีเว้ย
เออ เอาเปี้ยงกันไปที่ดิ
กินเข้าไป
เออ เฮ้ยเออแค่นั้นแหละจบ
ห้อยเข้าไปสิ ห้อยเข้าไป
เออหงายได้แล้ว
แหมเราจะมากลับมาซ้ำที่เก่าไม่ได้นะ ไม่ได้นะอ้าวเขากินไม่เรากินลุกเว้ยเฮ้ย เขากินไม่ลุกเรากินลุก
เอ้ากินลุกกินอะไรกินไปเลย
เออเออ กินลุกเว้ยเฮ้ย
กินลุกกินอะไรกินเลย
หน้าว่าไงอ่ะ
อ้าว
ถูกกินม้าไปแล้วอ่ะ
อะไรก็กินลุกเหมือนกันเนี่ยดิ
กินลุกไหม
เออ
เออกินไปเลย
เออ เอา
ไม่ได้ซีเรียสเลย
เอาเลย กลับกลับไงวะ
ก่อนนี้ เรามีอะไรมั่งวะ โอน
ต่างคนต่างก็กินไปเลยนี่
โอนขึ้นไป
ไม่เห็นมันต้องแข่ง
โอน ขึ้นไปกิน เราลงมาได้ไหม
ได้ทำไมตาลงไม่แย่
ใช่ตาลงมาเยอะแค่
ตาลงไม่แย่ ไปก่อนเว้ยวิ่งก่อนเว้ยหาเว้ย
มาลงมาได้ไหมเออ
วิ่งหางชี้เลยเว้ยเฮ้ยหมาแม่งวิ่งหางชี้เลยเว้ยเฮ้ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่งก่อนวิ่งก่อนเว้ย
เฮ้ยเหรอ
เออม้าหรืออะไรไม่รู้วิ่งหางชี้ไปเลย
ได้เปรียบเปล่าวะ
นี่เรือเรือใบถ้าจะแตกเลย
เท่ากันเปล่าวะเอ้ยยังเท่ากันอยู่เนี่ยวะก็ตายแล้วดูว่าเราได้เปรียบ
รู้จัก
เท่ายังไงเบี้ยเราเบี้ยเราดีกว่า
เยอะ อ๋อเบี้ยดีกว่าใช่ไหมเออใช้ได้
เออ เบี้ยอยู่ข้างกระดาน
เบี้ยก็กินได้ไง
เบี้ยไปอยู่ข้างกระดาน
มันวนมันวนมาแล้วมันวนมาแล้ว
ไปไหนก็ไปเว้ย วนเลยเว้ย
ก็วนไปอยู่เนี่ย
วนเว้ยเฮ้ย
เอาแก
วนเว้ยเฮ้ย
แม่งไปวนแม่งไปวนบางนามาอีกแล้ว
วนบางนาเว้ยเฮ้ย วนเว้ยวนเว้ย
เบี้ยนนั้นเบี้ยนเบี้ยนนั้นมันลอยใช่ไหม
ไปไหน
มันไม่ลอยมันก็วางอยู่นะ
มันก็ลอยเออมันก็วางอยู่นะ
วางอยู่ใช่ไหม
ก็ไม่ลอยไม่เห็นลอยนะ
โทษนะครับป้าขอบริจาคหน่อยหนึ่งได้ไหม
อ้าว อ่าแล้วออกยูทูบ
ป้าขอหน่อยหนึ่งได้ไหมบริจาคให้หน่อยหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
ขอบริจาคหน่อยได้ไหม
มัน
อ่ะได้ยี่สิบบาทก็พอแล้ว เอาหนูขายไปเรื่อยๆก่อน
จับม้าทำไม
ให้เขากินม้าไปเลยไหมหัวหน้า
เขาถอยแล้ว เขาถอยแล้ว ทำไงทีนี้
ไม่รู้ดิยังไงอะ เอ ไอ เอ ไอ เอ ว่าไง เอ ไอ เอ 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 อย่างเงียบสิ
จบโอนแค่นั้นนะจบ
นัดนัดเมียไว้สี่ทุ่มด้วยแม่งเอ้ยกูตาย โอ้กระดานนี้ยังไม่จบอยู่เนี่ย นี่เล่นไปห้ากระดานแล้วโอ้ตายแล้ว
เอาแล้วแทงเข้าไปเร็วๆเออแค่นั้นแหละ อ้าวเออ
แค่นั้นแค่นั้นแค่ไหน
นี่ก็แทงเงี้ยแทงให้เร็วๆกันนั่นน่ะ แทงเหมือนเหมือนเห็ดตีคิดอยู่นั่นแหละรู้ว่ากินตัวนี้ต้องกินเนี่ยแกคิดอยู่แล้ว หาเดี๋ยวถึงด้านดูที่แล้วเรา
เราอย่าไปพานเขาสิ เพราะเขาเดินไม่ถูกใจแต้มนอกก็เหนอกันแน่กันแหน่
เออกันแน่กันแน่เขา ไอ้เรื่องอะไร
เอาเปี้ยงเข้าไป โอนไปดิ
ไปไหนอ่ะ
ไม่
โอนซ้ายเนี่ย
เนี่ย
เออทำไมอ่ะ
โอ้ยมันมันมันหลุด center แล้วเขาจะวิ่งมานี่ โอ้ตายตายอย่างนี้ เอ ไอ ตัวนี้มันไม่ไหวว่า เอ ไอ เอ ไอ ล้าสมัยมากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เวอร์ชันเก่าเวอร์ชันเก่าใจเย็นดิ
ทำไมวะ
เออ
อะไรก็ไม่รู้ ไง
เอาเอามากลับมาใช้กลางกระดานเลยเฮ้ย
เออต้องมาวนกลับมาใช้ดิรู้เรื่องไหมเนี่ย เอ ไอ
เออแต้มนี้ก็โอเคเหมือนกัน
รู้เรื่องไหม เอ ไอ
ไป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  เฮ้ย ร้ายกาจว่ะ
ก็ธรรมดา
ร้ายกาจว่ะ
อะไรรายการคืออะไร
ลูกมันก็ต้องสู้ตอบเขาบ้าง
ร้ายกาจเลย
รายการคืออะไร
ก็กินไปสิแค่นั้นให้จบเออ
ยืนให้เขาปกมันลุกอ่ะ
รายการคืออะไร
ไม่ยืนให้เขาปกมันแย่
ได้นะ เก่งม้าเหรอ
ม้าผมอะ ก็เลยมาทำม้าผมบอกผมที่เรามาทำม้าผม ก็เลยมาทำม้าผม นะ ก็เลยมาทำม้าผม ไม่หงายตั้งหาก
โอ้บายบาย
คนเถื่อนหมกลุก
ก็บอกแต่ม้า
เท่ากันหมด
บายบายจังอ่ะ
เออ
เสมอ
เฮ้ยเหมยแล้วพอแล้ว
เออเสมอไป
อ่า ลง เออ
ไม่เกี่ยวนะเนี่ยไม่